เอาละครับดูแล้ว มันเริ่มแล้ว มันเริ่มแล้ว มันเริ่มจะได้แล้ว มันเริ่มจะได้แล้ว
เริ่มจากพ่อไหน
มันจะได้ไหมเนี่ย มันจะได้ไหมเนี่ย เอา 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 โอ้ย คุณน้องสาวจะได้กินไข่เจียวไหมเนี่ย สงสัยจะไม่ได้กินไข่เจียว ว่าจุดไฟ คุณพี่จุดไฟไม่ได้นะครับ
น่าจะได้กินเป็นพรุ่งนี้แหละ
คุณพี่จุดไฟไม่ได้ ดูสิ ดูดิ จะเอายังไง
หนูตั้งหม้อแล้วนะ
ดูสิ คุณพี่จะทำยังไงอะครับ คุณพี่จุดไฟไม่ได้
โอเค เอาใหม่กลับทำแล้วก็
พยายามมาหลายวันแล้ว ได้กินแต่ไข่ต้ม ไข่เจียวไม่ได้กิน เพราะจุดไฟไม่ได้ ไข่ต้มมันใช้เตาไฟฟ้า ไข่เจียวมันใช้เตาไฟธรรมดา
เดี๋ยวนะพ่อ เนี่ย หม้อเตาไฟฟ้าอยู่นี่ เอาไปวางเตาไฟฟ้า จุดไฟ ทอดมันจะง่ายกว่าไหม
เอา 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 เอา